手を伸ばして君に届くように、誰にも真似できない本当の愛で今打ち抜くから。
แล้ว what the fuck สักที เดินหน้าเต็มกำลังเลยลูกสาว วันนี้นะฮะเราเอา คูมะมา พี่หมีของเรานี่เอง นะฮะลำนี้ไม่มีลายแล้วเพราะว่ามันอัปเกรดไปแล้ว นะฮะ เก็บตังค์ครับเพื่อฮิบิกิครับ พูดถึงคูมะก็เจอคูมะเลย เดี๋ยวนะ เพิ่มระยะจริงๆเหรอ ไปแล้ว HE ครับกระสุนระเบิด แรงสูง ครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น AT เรียบร้อย ใช้สำหรับเจาะเกราะ นะครับ AP เนี่ยใช้ได้ผลก็ต่อมากก็ต่อเมื่อระยะข้าศึกอยู่ในระยะประชิด แต่ผมก็ยังใช้มันอยู่ดี นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่เส้นหลุยเส้นหลุยเส้นหลุย เส้นหลุยครับกระทะเข้าคำกวาดขาบขวา โดนแน่ เอา Torpedo ปุ๊บเข้ากลับใต้ของมันแล้วครับจมแน่เส้นหลุย ไม่รอด
Enemy cruiser destroyed.
จม นะเสียงตอนนี้อาจจะมีแบบเสียงพัดลมดังหน่อยฮะเพราะว่าผมไม่มีฝามาปิดฝาเคสคอม มันเลยดังเยอะอยู่ ไปไฟกับมันเลย
Torpedoes direct front.
Torpedo direct ไฟ เต็มจม
Torpedoes dead ahead.
Sunk an enemy destroyer.
แลกเลยครับผม แลกเลยแลกจริงๆสู้ไม่ได้ ท่านปล่อยมาเยอะขนาดนั้น ของอิโซคาเซ่นะฮะลูกมันประมาณ damage ประมาณ 10,000 ครับ2ลูกก็แทบจมแล้วนี่ท่านเราปล่อยมาหมดชุดเลย6นัด จมแน่นอน confirm นะฮะฝากความหวังสุดท้ายกับเพื่อนแล้วครับตอนนี้ ได้แต่หวังว่าอย่างเดียวเราชนะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเพราะแม่งมันเป็นบอท ถ้าแพ้นี่อับอายฮะ นั่นไงแอบอยู่นั่นนี่เอง นิ่งเลยจอดนิ่งเลยโดน แน่นอนครับชุดเดียวครับ นัดเดียวเท่านั้นขอแค่นัดเดียว ทางนี้ก็เปิดบ่อเหมือนกันครับ จบครับผม ชนะง่ายๆแต่ผมตายซะก่อนแล้วไม่มีแล้วพูดกับเขา <laughs> Murmansk Destroyer สัญชาติรัสเซียนะไม่ใช่ Destroyer สิฮะไอ้ cruiser สัญชาติรัสเซีย ปืนเยอะมาก ยิงเร็วดีด้วย แต่ Torpedo เนี่ยเหมือนเอาไว้ หลอกแมว เพราะยิงแทบไม่มีเปอร์เซ็นต์การโดนเลย เพราะมันมีแค่ ข้างละลูก ซ้ายลูก เอ้ย ซ้ายชุดหนึ่ง ขวาชุดหนึ่ง ซึ่งเป็นระบบท่อคู่ ใช่ไหม อ๋อ ท่อ3เว้ย ครับ Murmansk เจอกันแล้ว แต่เสียใจเราไม่ไปไฟกับมัน เสี่ยง เพราะผมเล่นกากกับบอท เล่นแบบคนค่อยว่ากัน เล่นแบบบอทบาย
Scout airborne.
Torpedoes to port!
What the fuck? ตกใจว่า Torpedo ใคร ของเพื่อนนี่เอง ชนเกาะ โอ้โห เพื่อนเล่นปล่อยแบบนี้ โอ้ god damn it เยอะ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 มากเยอะมากเยอะมาก โอ้โหโดนเข้าไปแล้วเต็มเต็มเลย หนีออกจากแอเรียก่อนไม่ไหวตรงนี้เถื่อนเถื่อนจริงๆ สู้ไม่ได้เลย ถึงเรือที่ถังนู้นจะเทียต่ำกว่าเถอะ เฮ้ย Torpedo ใคร
Scout returning to ship.
Torpedoes direct front.
เพื่อนเพื่อนครับท่านปล่อย Torpedo ได้ เชี่ยมาก ไม่คำนึงถึงกูเลยใช่ไหม ให้กูหลบเองสินะมาไอสัตว์มา ไอ Torpedo เพื่อนมา กูกลัว Torpedo เพื่อนกว่า Torpedo ศัตรูอีกตอนนี้ ครับอันตรายจริงๆครับดูแม่งวิ่งเฉียดหน้าไปเลย ไม่หลบนี่แบบจมแน่นอนบอกเลย
Torpedoes to port.
ไปแล้ว พุ่งเข้าเป้าหมายอย่างชัดเจน
We've destroyed an enemy cruiser.
Problem solved, sir.
Torpedoes dead ahead.
Torpedo เพื่อนอีก แล้วเพียบ
Torpedoes to port.
อันเลิศกันแบบ
Torpedoes direct front.
จะ ผมไม่เสียวสันหลังวาบเลยกับ Torpedo ของเพื่อนเนี่ย คิดถึงจริงๆ เพื่อนมันหวังดีกับกูหรือเปล่าเนี่ย ไม่ทัน กลางลำเรือ
Enemy destroyer sunk.
Hull breach. We're taking on water quickly.
ครับตอนนี้ครับ เนื่องจากโดน ของเรือของศัตรูครับพุ่งเข้าชนกลางลำเรือเลยครับทำให้น้ำรั่วเข้ามาตอนนี้ซึ่งผม คูลดาวน์อยู่ พี่หมีอีก แล้ว
Torpedoes astern.
ไอสัตว์ Torpedo เพื่อนอีกแล้ว
Torpedoes to port.
กูกลัวจริงๆเลย
Torpedoes dead ahead.
Torpedo เพื่อนไม่พอที่ Torpedo มันอีกโอ้โหเพื่อนเอ๋ย บอกเลยว่ากูเสียวมาก
Enemy cruiser foundered.
โอ้โหแล้วมาชนกับกูเนี่ยนะ ไอ้ศาสตร์เพื่อน กูกลับกราบตีนมึงเลย
Torpedoes to port.
ใครปล่อยอีกมากูไม่กลัวนะ Torpedo เพื่อนเนี่ยไอ้สัตว์จมแน่ๆงานนี้ ไอ้เพื่อนนรก
Torpedoes direct front. Torpedoes astern. Torpedoes to starboard.
ตูมเต็มกาบท้ายเรือเลย เหนื่อยมาก แม่งหลบ Torpedo ตัวเองไม่พอหลบ Torpedo เพื่อนอีกจมแล้วลำหลังจบฝั่งเราแพ้ครับ แม่งเล่นยิงกันไม่ดูเลย เหนื่อยมากเลยจริง เพราะผมเชื่อมั่นว่าเรือผมเป็นเรือที่ดีมากแต่ว่า เขาเล่นกันอย่างนี้หลบไม่ทันอยู่แล้ว ไม่ต้องหลบไม่ต้องไปยิงกับข้าศึกหรอกหลบกับ Torpedo เพื่อนให้ทันก็พอแล้วตอนเนี้ยเล่นด่านเนี้ยเล่นกันยิงกันแบบไม่ดูเลย จบแล้วครับ Torpedo 2นัดเข้ากลางหัวเรือ จบ แพ้ย่อยยับรับไม่ได้เลย